สวัสดีครับเย็นนี้หากับข้าวสวนหลังบ้านครับ ก็มีมะเขือพวง จุดนี้มีสองต้นเองนะครับ แต่ลูกดกมากๆเลยครับ ลูกอ่อนๆกำลังน่ากินเลยครับ กินกับน้ำพริกก็ได้นะหรือจะเอาไปทำเป็นน้ำพริกกะปิเนี่ยโหนัวอร่อยมากเลยครับ เป็นพืชผักสวนครัวอีกชนิดหนึ่งนะครับที่จะแนะนำให้ปลูก ปลูกง่ายมากๆสวนหลังบ้านผมเนี่ยดินค่อนข้างเค็มแล้วก็แล้งด้วย แต่ปลูกมะเขือพวงเนี่ย ปลูกได้ง่ายแล้วก็มีกินทั้งปีเลยครับ สังเกตดูครับ ว่าในส่วนหนึ่งก็ ลูกอ่อนอยู่นะครับ แล้วก็กำลังติดลูกก็มี แล้วก็ติดดอกก็มีครับ แก่ๆก็มีนะ ปลูกง่ายปลูกเพียงหนึ่งหรือสองต้นเนี่ยก็พอกินแล้วครับ ขยายพันธุ์ก็ง่ายด้วย พอลูกแก่ๆ เราไปโรยตรงไหนเขาก็งอกนะครับ นี่ดอกสวยงามครับ เย็นนี้ก็ไปกินกับน้ำพริกกันแล้วกันนะครับน้ำพริกปลาป่น อร่อยอร่อยครับ อีกสักหน่อยครับ พอได้กินมื้อเย็นนี้ครับ พวงไหนแก่ๆก็ปล่อยทิ้งไว้นะ นี่ครับ แก่ๆก็ปล่อยทิ้งไว้ พอเขาสุกแล้วลูกมันจะร่วงอยู่โคนต้น มันก็จะงอกเองเลยครับ ง่ายๆปลูกง่ายด้วยครับปลูกไม่ยาก ไม่ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะ ช่วงหน้าแล้งเราต้องดูแลเรื่องรดน้ำหน่อยเพียงเท่านั้นเองนะ ไม่เยอะมากแต่ก็พอกินสำหรับมื้อเย็นนะ ผมชอบเอาไปต้มกินกับน้ำพริกจะอร่อยมากเลยครับ บางท่านก็ชอบกินสดๆครับ ผมเคยเห็นร้านขายลูกชิ้นเนี่ยเขานำลูกมะเขือพวงเนี่ยไปโรยในน้ำจิ้มลูกชิ้นนะ เอาลูกสดๆเนี่ยครับไปโรยในน้ำจิ้มลูกชิ้นเวลาเรากินลูกชิ้นเนี่ยมันก็จะมีผักแก้มด้วยก็คือลูกมะเขือพวง รสชาติก็อร่อยดีแปลกดีครับเป็นเทคนิคการขายอีกแบบหนึ่งนะ โอเคครับเย็นนี้ก็เอาเพียงเท่านี้แหละครับฝากผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ